สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันดีกว่านะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดถึงอาวุธขั้นเทพของสหภาพโซเวียตกันดีกว่านะครับ ที่เป็นแบบอาวุธที่โด่งดังไปทั่วโลกเลย แล้วก็มีการใช้กันมาเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าท่านผู้ชมได้ยินชื่อนี้เนี่ยยังไงยังไงก็ต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอนไม่ว่าจะมาจากในเวอร์ชั่นของหนังในเกม หรือว่าเป็นซีรีส์เองก็ตาม เราคงเคยได้ยินอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมาอย่างแน่นอนนะครับ นั่นก็คือ RPG-7 นะครับผม หรือว่าไอ้จรวดพาดบ่าเนี่ยก็ยิงตู้มบึ้มใส่รถถังเลยอ่ะมันแบบว่าเป็นอะไรที่เราคุ้นหูคุ้นตากันมากๆถูกไหมหลายๆคนอาจจะเรียกมันว่าบาซูก้านะครับผมหรือเรียกมันว่าเครื่องยิงจรวดชื่ออื่นๆตามแต่จริตกันไปนะครับแต่จริงๆมันมีความแตกต่างกันอยู่บาซูก้าก็บาซูก้านะครับผม RPG-7 ก็ RPG-7 นะครับมันแตกต่างกันในวันนี้แหละจะมาพูดถึงอาวุธชิ้นนี้กัน แล้วก็พูดถึงว่าทำไมมันถึงเป็นอาวุธที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แล้วมันแบบว่าถูกใช้กันทั่วโลกเลยนะครับทำไมมันถึงดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมวันนี้แหละเราจะมาเจาะเรื่องราวของ RPG-7 กันนั่นเองนะครับผม RPG-7 เนี่ยเป็นอาวุธที่เราเอาไว้ใช้ยิงรถถังนะครับผมก็คือเป็นอาวุธที่เอามาโจมตีรถถังโดยเฉพาะเลย เนื่องด้วยความที่ว่ารถถังในสมัยนั้นเองเนี่ยมันแข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วก็มีการเติมเกราะกันมาเยอะมากๆทำให้ระเบิดธรรมดาเนี่ยไม่สามารถเจาะรถถังได้นะครับทางโซเวียตเองเนี่ยก็ต้องคิดวิธีในการต่อกรกับรถถังมา จริง ๆ แล้ววิธีการต่อสู้กับรถถังเนี่ยก็มีการคิดค้นกันขึ้นมาตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ตั้งแต่การปรากฏตัวครั้งแรกของรถถังแล้วนะครับโดยในยุคแรก ๆ เองเนี่ยจะใช้กระสุนเจาะรถถัง ยิงผ่านปืนขนาดใหญ่ออกมาไม่ได้ยิงเป็นระเบิดไปนะครับจะเรียกกันว่า anti tank rifle นะครับในช่วงแรกๆของสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยไอ้ปืนแบบนี้มันก็ให้แบบทหารราบถือไปได้ เพราะมันไม่ได้หนักขนาดนั้น โดยมันสามารถเจาะรถถังได้ เพราะมันเนี่ยแรงมากๆนะครับผมมันใช้พลังแบบ kinetic energy ที่แบบแรงมากๆเนี่ยพุ่งเข้าไปแล้วก็ยิงจนทะลุเกราะรถถังไปได้ แต่หลังจากที่มันมีมาเนี่ยรถถังก็ต้องปรับตัวถูกไหมให้แบบว่าเสริมเกราะที่หนาขึ้นจนสุดท้ายปืนรุ่นเก่าๆเนี่ยก็ไม่สามารถแบบเจาะเกราะรถถังได้แล้ว ก็ต้องทำให้มีการพัฒนาปืนที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่พอมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี้เองเนี่ยก็ต้องเจอกับปัญหาที่ว่าทหารราบไม่สามารถพกมันไปได้ บางทีต้องติดเอาไว้กับรถนะครับผมต้องใช้รถลากมันไปตั้งเป็นสถานีเป็น station ขึ้นมาเป็นปืนใหญ่แบบเอาไว้ยิงกระสุนลูกใหญ่ๆเนี่ยเอาไว้ยิงรถถังอ่ะมันลำบากนะแล้วมันก็แบบเคลื่อนที่ได้ช้ามันก็ไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพมากมาย ทางกองทัพเองเนี่ยก็ต้องการที่จะสร้างอาวุธที่เอาไว้โจมตีรถถังที่สามารถพกพาไปกับหน่วยทหารราบได้นะครับผมในช่วงแรกๆของสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยทางสหภาพโซเวียตเองก็มีการพัฒนา RPG-43 ขึ้นมานะครับผมซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่า RPG เนี่ยมันต้องเป็นแบบว่าจรวดแน่เลย Rocket Propelled Grenade นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย RPG มันเป็น backronym นะครับผมชื่อจริงๆของมันเนี่ยเป็นภาษารัสเซียนะครับผมที่แปลออกมาได้ว่า Handheld Anti-Tank Grenade Launcher นะครับตรงนี้เองครับผมอ่านภาษารัสเซียไม่ออกจริงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่เอาเป็นว่า RPG-43 เนี่ยยังไม่ใช่เป็นจรวดที่ยิงออกมา แต่เป็นระเบิดที่เอาไว้ปาใส่รถถัง แต่พอมันถูกพัฒนาออกมาเนี่ยก็ต้องพบเจอปัญหาว่าการที่จะให้ทหารราบเนี่ย เข้าไปอยู่ใกล้รถถังแล้วปามันไปโดนรถถังได้เนี่ยเป็นเรื่องที่เสี่ยงตายมากๆถูกไหมอาจจะโดนรถถังยิงตายก่อนที่ได้ปาระเบิดคาตัวแม่งไปเลยซะอีกแถมระเบิดเนี่ยมันก็ไม่ได้เบาๆด้วยนะครับลูกนึงเนี่ยอยู่ประมาณแบบเกือบๆ 1.4 กิโลอ่ะจะปาไปให้มันไกลๆได้ก็ต้องใช้แรงเยอะมากๆถูกไหมมันก็ทำให้ความแม่นเนี่ยลดลงไปอีกนะครับก็แบบยิ่งเป็นปัญหาเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยแม้ว่า RPG-43 จะสามารถเจาะเกราะรถถังได้แล้วแต่มันยังติดปัญหาก็คือเราจะส่งมันไปให้บึ้มใส่รถถังได้ยังไงกันทีนี้เองเนี่ยโซเวียตก็เลยต้องมาพัฒนาใหม่นะครับผมเอายังไงดีก็ไปเจอ2อาวุธที่น่าสนใจมานั่นก็คือบาซูก้าของทางอเมริกาครับกับทาง Panzer Faust ของเยอรมันโดยบาซูก้าเนี่ยมันมีข้อดีก็คือมันยิงได้หลายนัดถูกไหมแต่บาซูก้าเนี่ยนะครับผมเผื่อหลายๆคนไม่รู้มันไม่ได้เหมือนกับ RPG บาซูก้าเนี่ยจะเป็นเหมือนท่อนยิงใหญ่ๆขึ้นมาแล้วเราเนี่ยจะใส่กระสุนใส่จรวดเนี่ยทั้งอันเข้าไปในบาซูก้าเลยแล้วก็ยิงบุ้มออกมานะครับผมปัญหาของบาซูก้าเนี่ยก็คือด้วยความที่ว่าต้องใส่จรวดทั้งอันเข้าไปอ่ะมันทำให้การสร้างกระสุนออกมามันทำได้เล็กนะครับกระสุนไม่ใหญ่แล้วก็ไม่สามารถสร้างความรุนแรงได้มากเท่ากับทางฝั่งของเยอรมันส่วนทางฝั่งของ Panzer Faust เองอ่ะมีจุดอ่อนก็คือมันใช้ได้ครั้งเดียวครับเป็น one time use แต่เราจะเห็นว่ามันจะมีเหมือนหัวระเบิดเนี่ยออกมาข้างหน้าก็คือไม่ได้ใส่กระสุนเข้าไปทั้งอันแต่ใส่ปลายกระสุนเข้าไปแล้วหัวตรงระเบิดอ่ะมันก็แบบเด้งออกมาข้างนอกแยกออกมาจากลำกล้องของปืนนะครับแต่มายิงได้ครั้งเดียวนะครับผมทางโซเวียตเนี่ยก็เลยเอา2ไอเดียนี้มาผสมกันจนกลายเป็น RPG-7 นะครับที่สามารถใส่กระสุนหัวใหญ่ได้แล้วก็ไม่ต้องใส่ไปทั้งลูกแต่ยิงได้หลายครั้งนะครับผมก็คือเอามารวมกันนั่นแหละ2อันนี้เอาข้อดีของแต่ละอันเข้ามารวมกันจนกลายเป็นสุดยอดอาวุธในการทำลายรถถังในยุคนั้นขึ้นมาซึ่งมันได้ผลดีเป็นอย่างมากและนี่แหละครับก็คือจุดกำเนิดของ RPG-7 RPG ที่ถูกใช้งานกันมากที่สุดในโลกใบนี้แล้วก็ในยุคปัจจุบันเองเนี่ยก็ยังมีการใช้ RPG-7 อยู่นะครับผมถือได้ว่าเป็นอาวุธที่ยังแบบทรงประสิทธิภาพได้ดีมากๆเมื่อเทียบกับแบบราคาของมันเนาะเพราะราคาของมันเนี่ยก็ผลิตได้โดยไม่แพงอ่ะถูกอ่ะถ้าเทียบกับแบบจาวเรนอย่างเงี้ยอาวุธแบบต่อต้านรถถังยุคใหม่มันแพงมากแต่ก็สามารถใช้กับรถถังในยุคใหม่ได้แต่ถ้าแบบบางครั้งเนี่ยเจอรถถังยุคเก่าๆมาเอา RPG ยิงก็พอแล้วก็ไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองทรัพยากรไปนะครับก็ถือได้ว่านี่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันก็แล้วกันนะท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยแล้วก็ในคลิปของผมเองเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไอ้พวกการเจาะรถถังไอ้พวกเกราะรถถังอะไรพวกนี้ไปต่อยาวๆเลยนะครับน่าจะแบบได้ประมาณ 3-4 คลิปนะครับผมจะมีเรื่องน่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกอย่างแน่นอนยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ